เมื่อวานนี้หลายคนอาจจะเห็นภาพนี้นะครับคือภาพผู้นำของเกาหลีเหนือคุณคิม จองอึนเนี่ย เอ่อร้องไห้ครับแล้วก็ทีวีแห่งชาติของเกาหลีเหนือก็เอาภาพนี้ออกมาเผยแพร่นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือครับอยากจะขอร้องวิงวอนให้ชาวเกาหลีเหนือนะครับมีลูกมากขึ้นแล้วก็เลี้ยงดูเด็กเหล่านี้นะครับในฐานะ ยุวชนคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าเขาอยากจะ เห็นการแก้ไขปัญหานะครับอัตราการเกิดที่ลดลงรวมไปถึงการดูแลการศึกษาเนี่ยให้ชาวเกาหลีเหนือนะครับมี สนับสนุนการมีลูกเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการสร้างชาตินะครับโดยการประชุมนี้เนี่ยเป็นการประชุมที่ชื่อว่าการประชุม National Conference of Mothers ครับหรือว่าการประชุมแม่แห่งชาตินะครับจัดขึ้นที่กรุงเปียงยางครับ ผู้นำคิม จองอึนบอกว่าหน้าที่ในการดูแลบ้านรวมไปถึงการเรียกร้องให้ผู้หญิงปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองให้ลุล่วงเนี่ยนะครับจะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งต่อประเทศชาติการมีลูกมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ชาติของเกาหลีเหนือเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะครับปัญหานี้ดูเหมือนว่าจะเป็น ปัญหาใหญ่นะครับในภูมิภาคนี้ครับเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้มีแค่เกาหลีเหนือที่มีปัญหาคนไม่ยอมมีลูกนะครับเกาหลีใต้ครับก็มีปัญหาประชากรหดตัวเช่นกันแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าไปดูข้อมูลนะครับกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติออกมาระบุว่าอัตราการเจริญพันธุ์หรือว่าจำนวนเด็กที่เกิดขึ้นจากชาวเกาหลีเหนือตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่าครับท่ามกลางอัตราการเจริญพันธุ์ที่ลดลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแค่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับอย่างบ้านเราช่วงนี้ก็มีข่าวเหมือนกันว่ารัฐบาลอยากจะเห็นคนไทยมีลูกมากขึ้นเป็นปัญหาสำคัญที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างประชากรของโลกเลยทีเดียวครับ
ครับผมอัตราการเจริญพันธุ์ที่ปั๊บบอกว่าให้ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด มันเป็นตัวเลขที่เยอะไม่เยอะ คือถ้าอยากให้ประชากรเนี่ย เท่าเดิมหรือมากขึ้นต้องมีอัตราเนี่ยเขาเรียกว่า fertility rate ต้องเกินสอง ยกตัวอย่างเช่นผมกับภรรยามีลูกใช่ไหมมีลูกหนึ่งคนเนี่ย แสดงว่าผมมีอัตราการเจริญพันธุ์หนึ่งก็คือมีลูกแค่หนึ่งคน ถามว่าแล้วมีหนึ่งคนมันน้อยเหรอ ก็ต้องใช้คนสองคนในการมีลูกหนึ่งคนไงเพราะนั้นคือ reproductive reproductive reproductivity ก็คือคุณก็ต้องมีลูกสองคนให้ได้ ไม่งั้นมันก็จะทดแทนตอนที่ผมกับภรรยาเนี่ยจากโลกนี้ไปมันก็จะมีแค่คนเดียวถูกไหม เพราะนั้นทุกประเทศเลยตั้งเป้าหมายครับแล้วก็มาวัดอัตรานี้ว่า fertility rate ต้องดันให้เกินสองขึ้นไปให้ได้ ซึ่งหาได้ไม่ง่ายนะประเทศที่มี fertility rate เกินสองขึ้นไป ผมว่าปัญหามันก็มีหลายเรื่องนะปัญหาของคนเกาหลีเหนือเองอะหลักๆผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเศรษฐกิจค่าครองชีพเรื่องความยากจน แต่ผมคิดว่าถ้าในประเทศอื่นๆนะมันเป็นเรื่องของปัญหาด้านสังคมนะทัศนคติของคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับความอิสระเสรีมากเกินไปใช่ไหม อย่างปั๊บอย่างเงี้ยควรมีลูกได้แล้ว ก็ไม่บอกว่าไม่มีเป็นภาระ ไม่อยากถูกผูกมัดไม่อยากเลี้ยงดูลูกก็นั่นไงก็ไปคิดอย่างเงี้ยเพราะพี่ปั๊บคิดอย่างนี้ไงประเทศไทยเราเลยมีบุตรน้อย
<laughs> อา ครับ
หรือปัญหาอาจจะเป็นเรื่องภาวะสุขภาพก็ได้เราทำงานเราเครียดกันเยอะมันก็เลยเป็นปัญหาตามมาคือเรามีลูกยากเรามีบุตรยากใช่ไหมหรือปัญหาอีกเรื่องนึงก็ผมคิดว่าอีกแนวคิดอีกอันนึงที่อาจจะ ปั๊บอาจจะคิดแบบนี้ก็คือ พอมองไปเนี่ยอ่านข่าว Morning Brief ทุกวันข่าวร้ายมันมักจะมากกว่าข่าวดี แล้วก็รู้สึกว่าเอาเด็กคนนึงมาอยู่ในโลกปัจจุบันนี้มันจะอยู่ยากไหมวะ มันอยู่แล้วกลายเป็นว่าแทนที่เราจะมีความสุขเราจะยิ่งมีความทุกข์เพิ่มขึ้นไหม climate change geopolitical ปัญหาสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจก็ดูไม่ดี ถ้าจะอยากทำแบบว่าเลี้ยงลูกให้ดีต้องพาไปเรียนเมืองนอก แต่เรามีเงินพอไหม เรื่องพวกนี้มันทำให้ทุกอย่างก็บอกว่างั้น เลี้ยงแมวดีกว่าเลี้ยงลูกนั่นแหละ ครับ
ครับ